ผู้ชมที่เคารพครับถือว่าสมราคานะครับ ก็กลายเป็นว่าคู่นี้ในอดีตนั้นเคยเจอกันมาแล้ววันนี้ถือว่าใครชนะเป็นแชมป์สนามที่สี่และเป็นนัดล้างตาของ เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าตามไปดูเลยครับ
เป็นยกที่ห้าของ ขวัญข้าวนะครับแล้วก็เป็นยกที่เจ็ดของเพชรพนมรุ้งกรรมการผู้ชี้ขาดโปร่งใสที่สุดครับณรงค์โพสวัสดิ์
อ้าว คู่ชิง มวยรอบนะครับ มวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโว่คาราวาน ซี พี เอฟ ต้องขอบคุณนะครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์
พร้อมด้วยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับคุณอดิเรกศรีประทักษ์ ซี พี Fresh Mart ครับทุกมื้อมีแต่เรื่องดีๆโทรหนึ่งเจ็ดแปดแปดผลิตภัณฑ์ไก่ย่างห้าดาวโอ้ย
โอ้ เจอหมัดซ้ายเข้าไป
โอ้ เกือบจะเป็นหนังสั้นซะแล้วครับพลังกำปั้นของเพชรพนมรุ้งกระแทกเข้ากระโดงคางขวัญข้าว
อายุเท่ากันครับ บ้านอยู่ติดกันครับจังหวัดติดกัน
ฝ่ายน้ำเงินนี่น้องชายพนมรุ้งเล็กนะครับเมื่อกี้เพิ่งชนะน็อกนักชกจากอินโดนีเซียไป วันนี้น้องชายชิงชนะเลิศกับเกลือเก่าผลัดแพ้ผลัดชนะกันมานะครับคู่นี้
ติดตามนะครับสนาม
ถือว่าเป็นคู่ ถือว่าเป็นคู่ชิงที่สุดๆเลยทีเดียวนะครับใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียว
ทั้งสองคนนั้นตีตั๋วไปสนามสุดท้ายแล้วนะครับยี่สิบห้าธันวาคม ศุกร์ คริสต์มาสแต่ว่าวันนี้ใครจะเป็นแชมป์ใครจะเป็นรองแชมป์
อยากจะตีตั๋วเข้าไปชิงรถแบบหล่อๆแล้วครับอยากจะเข้าไปแบบชนะรวดไม่อยากจะเป็นผู้แพ้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยกสุดยกแรกครับยกแรกเน้นเน้นเน้นทั้งคู่
ซ้าย สายเตะตลอดเพชรพนมรุ้งขวัญข้าวอ้าวปล้ำแล้วปล้ำยังตีไม่ได้นะครับยังตีไม่ได้
สนามนี้ต้องบอกว่าใครก็ได้ครับสี่รายที่ผ่านมานั้นเข้มเข้มทั้งนั้นครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีเจ้าเพชรมรกตวอสังประภัยครับแล้วก็มะนาวหวานสิทธิ์ทองเพชรยินดีตีตั๋วรออยู่ก่อนแล้ว
โอ้นี่ครับเหลี่ยมตัวครับ
โดนเหลี่ยม เจอเหลี่ยมของเพชรพนมรุ้ง ขวัญข้าว
ยอมรับครับการทำมวยมาตรฐานทั้งสองฝ่ายครับฝ่ายแดงแหมอาจารย์โทนลุงทิพย์คุมอยู่ครับอาจารย์โทนลุงทิพย์นี่ทำเจ้ายอดวิชาเป็นยอดมวยไทยมาแล้วฝ่ายน้ำเงินก็คุณสุดใจปุ่มประโคนครับสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้ายอดมวยไทยเช่นกัน
น้อง
ก็ถือว่า
การันตีทั้งสองแชมป์สองค่ายนะครับผลงานดีเยี่ยมระดับแถวหน้าของเมืองไทย
ซุ้มมรัตนบัณฑิตกับซุ้มเกียรติหมู่เก้าโชว์ฝีมือกัน
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมอ่ะหมดยกหมดยกเดี๋ยวยกสองอะไรจะเกิด
ภาพช้านะครับ ผู้ชิงชนะเลิศแชมป์สนามสี่เจอหมัดซ้ายครับ หมัดซ้ายของเพชรพนมรุ้งจับไปที่กระโดงคางของ ขวัญข้าว ขวากับซ้ายแลกกันครับด้วยเท้า สูสีมากนะครับ ผู้ชิงวันนี้ถือว่าสมราคาสมศักดิ์ศรีครับ อุบลกับบุรีรัมย์ ตามกันต่อขอบคุณคุณหมอนะครับ ขอบคุณบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนอร์จีเครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดีและสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดรถแทรกเตอร์คูโบต้า
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้งจิวเจิ้งปูเซินอีชี่แล้วก็กอแก้วนาโนกรดวิโตโปรตีนนะครับ
เนี่ยแหละครับมาชมครับ ยอดมวยยอดมวยมาพบกันแบบมวยไทยมาราธอนสามยกมาเนี่ยแหละครับคู่นี้รู้แล้วใครจะเป็นแชมป์สนามที่สี่โอ้โห ตอนนี้เสียงเชียร์สุดมันครับ
เปลี่ยน เปลี่ยนจากนอกเป็นในแล้ว
เอาละครับในนั้นเป็นอาชีพของขวัญข้าวนะครับ
โอ้
แต่ว่าเพชรพนมรุ้งดูครับสู้ในนะครับ
โอ้ โอ้โห
มีตั้งแล้วยัดไส้อ้าวแล้วครับเข้มข้นมากวันนี้
อ้าว สุดสุดใจสุดใจลุ้นลุ้นลุ้นเอาเผาเอาหกเมตรตีลังกาไป
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้โห
สองรอบ
พลิกกลับ
โอ้สะใจจริ
จากล่างพลิกไปอยู่ข้างบน
งๆ
มาไม่ยอม
กรรมการ กรรมการณรงค์ต้องแงะออกมาเลยนะครับ
ไม่มีใครยอมใครแล้วครับคู่นี้ศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่ครับ
อย่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปคุณสุทธิพงศ์
มา
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้สามยกแม่ขวัญข้าวเปรี้ยจริงๆวันนี้
โอ้ เดี๋ยวนี่นี่นี่ดูดู
มา
พลิกมานิดนึงเอาเสียบไม่ได้นะครับ
โอ้โหสะใจกองเชียร์ครับที่นครราชสีมา
มาดูลำบากครับ ดูลำบากจริงๆมวยคู่นี้อุ้ยเนี่ยครับ
อ้าว ไปโดน
ทั้งฝีมือทั้งเหลี่ยม สู้กันต่อ
ไปโดนกวาดล่างนะครับ
โอ้โหดูนายนายนายเบียดตีตีแม่ กรรมการแยกก่อนนะครับยังตีไม่ได้ เดินทะเลาะยังโอ้โหสีหน้าแววตาเอาเรื่องเลยนะครับขวัญข้าว ชนะเลิศรับไปสามแสนจาก มวยไทยมาราธอนไทยรักรีโวคาราวาน ซี พี เอฟ นะครับ
อย่าลืมว่าขวัญข้าวนั้นต่อยน้อยยกกว่านะครับต่อยน้อยยกกว่านะครับโอ้โห
ได้เปรียบนะครับกองเชียร์ส่งเสียงเชียร์อยู่ข้างล่าง
ด้านล่าง ด้านล่างพี่ชายถอดนวมมาเชียร์น้องแล้วครับพนมรุ้งเล็ก
โอ้โห เฮียเคียม
มาเชียร์เพชรพนมรุ้ง
เฮียเคียมเฮียเคียมนะครับคุณวิเชียรสมภพโรจน์จากโตต้าเคมอเตอร์นี่ลุ้นนะครับเฮียเคียมของเราลุ้นตลอดเคมอเตอร์เอ้า
ยิ่งชกยิ่งแรงจริงๆครับขวัญข้าวดูสิครับยิ่งชกยิ่งแรงนะครับ
แต่ก็
แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าเดินชนอย่างเดียวแม่ ไม่มียอมครับขวัญข้าว
ก็ถือว่าสมราคาสูสี
เอาเตะไม่เตะเตะทันไม่ทันเตะโอ้โห ตีเอา ซ้ายอีกดอกหนึ่งโอ้ เสียรางวัลไปแล้วนะครับ
ผลักทิ้งลงไปเลยครับ
ขวัญข้าวโอ้
โอ้ลูกนี้เสียหายหลายพันล้านเลยครับ โอ้
แม่
โห
แล้วเอาคืนไม่ได้แต่ว่ายกหน้ายังมีอีกยกหนึ่ง ภาพช้านะครับเข้มข้นจริงๆครับ เคยแพ้ชนะกันมาแล้ววันนี้ก็ยังดูกันสนุกตื่นเต้น ยังมีเวลาที่จะ ชิงความเป็นแชมป์ได้อยู่นะครับ นี่เป็นผลงานในยกที่แล้วประกบในแล้วสู้กันหลังจากที่ ยกแรกนั้นสู้กันด้วยเชิงนอกนี่แหละครับอยู่ล่างนะครับแล้วพลิกกลับครับจากข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบน ทำไปได้ เดี๋ยวชมกันต่อครับขอบคุณคุณสายชนใจพัสกุลนะครับจิวเจิ้งโปเซินเจียวหนังนีเวียฟอร์เมนบริษัทนิวตันฟู้ดอีควิปเมนต์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำน้ำแข็งนิวตันและอุปกรณ์ครัวนิวตันบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถยนต์ซูซูกิเชียส
แล้วก็เปิดสามสิบเอ็ดตุลานะครับกิฟซี่มาร์เก็ตแหล่งรวมสินค้าวีนเทจนะครับโดยคุณปัญญาทองไทยรามคำแหงหนึ่งร้อยครับ
ใครเป็นแชมป์ครับ สนามสี่ของไทย
ยอมรับครับเป็นการขัดขับเคลื่อนความสุขครับจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโอ้โหสงครามเข่ายกสุดท้าย
โอ้โห
แม่สม
ขวัญข้าวกับเพชรพนมรุ้ง
สมศักดิ์ศรีสมราคาจริงๆครับคู่ชิงวันนี้มวยรอบโตโยต้ามาราธอนเป็นเมืองใหญ่ทั้งคู่นะครับอุบลกับบุรีรัมย์เป็นเมืองมวยเป็นเมืองนักกีฬาคุณสมิงขาว
โอ้โหคุณนก ต้องยอมรับมันสุดๆนะครับ ในนามของบริษัท ศึกมวยไทยมาราธอนนะครับไฮลักซ์รีโวคาราวาน ซี พี เอฟ เพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ
มวยเอกมวยเอกระดับนี้ครับแหมพลาดนิดเดียวนี่ชี้ตัวผู้ชนะได้เลยครับเพราะฉะนั้นมาตอนนี้ลูกเกมมายังไม่ปิดยังไม่ปิดครับขวัญข้าวยังมีลุ้น
เสียงดังกระทึกคึกโครมนะครับ แฟนๆนี้มีความสุขจริงๆครับวันนี้ว่า ยังไม่ถึงหน้าหนาวครับแต่ว่าขวัญข้าวนี่ขยันห่มด้วยเข่าเหลือเกินครับ
เอา เพชรพนมรุ้งเอาตั้งป้อม เอาเหลี่ยมอาหาเหลี่ยมเอา ขวัญข้าว ขวัญข้าวเดินชนหาเรื่องเอาเพชรพนมรุ้งหาเหลี่ยมเอาแข้งซ้ายไปดอกหนึ่ง เอาพลิกมาตี เด้งเด้ง
ก็ยังมีผลงานที่ ต้องติดตามครับ
อ้าววันนี้
อีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งตั้งรับ
โอ้ย
โอ้โหวันนี้ซ้ายของเพชรพนมรุ้ง ซ้ายสถานส่วงจริงๆครับเตะแต่ละดอก ขณะที่ขวัญข้าวเดินบี้ด้วยเข่าครับ
สมศักดิ์
ตีเข้าไม่เข้าไม่รู้ชนอย่างเดียว
สมศักดิ์ศรีนะครับของศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวคาราวาน ซี พี เอฟ ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์
โอ้โหมวยเอกครับมวยเอกชกกันแบบนี้แหละครับ มาปลายยกสุดท้ายแล้วครับมีลูกทีเด็ดอะไรกันไหมคู่นี้
แชมป์สนามสี่ ใครครับ
ยังไงก็ไปเจอกันแน่ครับคู่นี้สนามสุดท้าย ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ
แฟนมวย
สองรุ่นสองรอบโตโยต้าแจกสองคัน
แฟนมวยนะครับได้ชมมวยคู่นี้แล้วได้ทบชกและดำเนินลุมพินีนี่เก็บห้าร้อยนะครับหมดยกสุดท้าย
ไม่เอา มาหา ก็ สนุกตื่นเต้นจริงๆนะครับ คนอายุเท่ากันฝีมือใกล้เคียงกันอยู่ที่จังหวะและสุดท้ายครับดูเหมือนว่า เพชรพนมรุ้งชูกำปั้นเดินกลับมาที่มุมตัวเองเช็คเรตติ้งกับกองเชียร์ เอาละครับเราจะได้ทราบ ภาพช้านะครับ ต่อยซ้าย ทำให้เสียหลักนะครับนี่จังหวะช็อตแรกๆของเพชรพนมรุ้งด้วยหมัดซ้ายเปิดด้วยหมัดซ้ายก่อนนะครับ แลกแข้งครับซ้ายกับขวา ซ้ายนะครับ ซ้ายนั้นเป็นของเพชรพนมรุ้ง เดินแทงครับ จังหวะพลิกดูนะครับ โหนขึ้นไปตี ตีแบบเน้นๆกระชากตีนะครับ นี่ครับตีกันแบบใกล้ๆ ถือว่าเป็นคู่ชิงที่ สมศักดิ์ศรีแหละครับ ใครจะเป็นแชมป์ก็จะ ได้รับรางวัลเงินสด สามแสน บาท นี่ครับจังหวะพลิกกลับนะครับจากล่างขึ้นมาอยู่บน ที่เป็นถือว่าเป็นช็อตเด็ด มวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวครับพลิกกลับครับ จากล่างขึ้นมาอยู่ข้างบน และหลังจากนั้นก็ยังเข้มข้นครับหนึ่ง สอง สาม นี่ปลายยกสองครับ เต็มที่แล้วนะครับ คนวัยเดียวกันบ้านใกล้เคียงกัน อุบลกับบุรีรัมย์ ดูนะครับ ร่างกาย เยี่ยมทั้งคู่ ฝีมือก็สุดยอดแล้วครับ แฟนมวยส่วนหนึ่งยังลุ้นระทึกแล้วครับว่าใครคือแชมป์สนามนี้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วินาทีต่อจากนี้ไป คือบทสรุปของการแข่งขันศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน ซี พี เอฟ สนามที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรากำลังจะได้ทราบครับว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำสนามนี้แต่ที่แน่ๆทั้งสองคนที่อยู่ด้านหลังผมจะได้มีสิทธิ์เข้าไปชิงในรอบสุดท้ายที่จังหวัดชลบุรี ผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่านอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กรรมการบุญช่วยทวีธนวิไกล กรรมการอรัญนุชกลางกรรมการบรรพตเสนภาพ ให้ผู้ชนะ ยี่สิบเก้า และผู้แพ้ ยี ยี่สิบแปด ผลการแข่งขันของศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน ซี พี เอฟ สนามที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แชมเปี้ยนได้แก่ เพชรพnomrung เกียรติหมู่แก้ว ลำดับต่อไปครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณมานะชูขันทองครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้มอบรางวัลให้แก่รองชนะเลิศในวันนี้มูลค่า สองแสน บาทขวัญข้าว ม.รัตนบัณฑิตปรบมือ ทำดีที่สุดแล้วครับทำดีที่สุดแล้ว สำหรับขวัญข้าว และพระเอกของงานในวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนักชกจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นักชกที่ว่ากันว่าน่าจะดีที่สุดในรุ่นนี้อีกคนหนึ่ง แชมเปี้ยนประจำสนามที่สี่เพชรพnomrung เกียรติหมู่แก้ว ผมขอกราบเรียนเชิญครับคุณวิเชียรจันทรโนไทยครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยคุณมานะชูขันทองผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่มอบเข็มขัดเกียรติยศและสำคัญไปกว่านั้นเงินรางวัล สามแสน บาท สุดยอดสุดยอดจริงๆครับกับแชมป์ประจำสนามนี้ นี่คือความยิ่งใหญ่ครับของศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน ซี พี เอฟ ทั้งสองคนจะไปยืนรอในรอบสุดท้ายที่จังหวัดชลบุรีครับไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งในสนามสุดท้าย